แข้ง
มาแข้งนี่มากเพียงก็เอิ้นมักเร่งบ่แม่นมากเพียงก็
เบรง
เบรง
เร่งเออ
โดย <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้เขาหับซื้อโลเท่าไรแล้ว
เก้าร้อย
เก้าร้อยกีบ โอ้ โอ้ย สบายดี
ไปดิ
มาได้หากินบ่นะ
โอ้ยเฮาอยู่นั่นแสดง
โอ้
อยู่ไปนั่นเก็บนั่นผักประกูด
โอ้
อยู่แสดง
ไปเก็บผักกูด
แมน ก็ นี่พวกนี้เลี้ยงงัว
เออ
เฮาคนอยู่แสดง
เพิ่นเนี่ยคนอยู่ชายแดน
อ๋อเออ ไป เก็บนั่นผักกูด อ๋อมาเก็บผักกูดโดยเออโดย
มาเก็บ มาเก็บผักกูด อืม
ก็ใกล้บ่บ่ ไกลแล้วจะนี่ฮอดแสดงประมาณ สามสิบปลายสามสิบห้าทำทำนั้นแหละ
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
ไปแล้ว เออ แม่น
มีแหละก็เก็บไปเวียดนามเลยไปขายอยู่พุ่นเลย
เออขายอยู่พุ่นเลย
เออมาเก็บอยู่พี่แหละไปขายอยู่พุ่น
เออโดย
เออเออเออ
Tôi mua phải chăm
ขอเบิ่งแน่ ย้ำย้ำแน่โอ้อันนี้พัก อันนี้เนาะ
บ่ผัก
เออผักกูด
ผักบวง
ผักกูด
ผักกูดผักกูด
อืม
ผักกูด
เออเพิ่นไปหาเพิ่นมาหาตึกหากินพี่น้อง
อืม
เอาบ่จ้าบ่
นี่
เออจ้าเอ้ย
จ้าตะบตะตะบนเจ๊เนาะ
อืม
อืม
ก็ถามเพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นว่ากินเองเพิ่นว่า
<laughs>
เออ
อันนี้มักแขกมักแขกนี่มากเพียงก็เอิ้นมักเร่งบ่แม่นมากเพียงก็
มาแข้ง
เบรง
เบรงโอ
เร่งเออเร่ง
้
<laughs> เร่งเออเร่งนี่มักแขกเด้อทุกคนเด้อ
มาแข้ง
อ๋อตอนแรกบ่ได้เมื่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เลี้ยงงัว
อ๋อ
เออ
เออแม่นบ่นี่งัวเจ้า
เออ
งัวเจ้าเลย
ไหลตลอดเนาะ
บ่ได้รับจ้างเลี้ยงเลยทางนี้
เอองูเห่า
เอองัวเจ้าเองเออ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 หลายคนก็เจ้าก็รับจ้างเลี้ยงพี่น้องเลย อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนี่ก็คือวิถีชีวิตไทบ้านกับเจ้า ที่ว่าเราจะพบเห็น ตามถนนหนทางที่ว่าช่วงนี้บางคนก็บ่ได้ให้บ่ได้ไปให้บางคนก็บ่ได้ไปสวนไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านบางคนก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเนาะ วิถีชีวิตในชนบทก็สิประมาณนี้ อย่าถามหาเรื่องเงินคำพี่น้องเอ้ยเนาะเงินคำเขาก็บ่หลายดอก พอแต่กุ้มอยู่กุ้มกินบางครอบครัวเท่านั้นได้ถ้าบางครอบครัวบ่เฮ็ดไร่บ่เฮ็ดสวน กะบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องได้จำเป็นแหละเพื่อเห็นนี่ ตามหัวภูต่างๆนี่เขาเจ้าก็ได้ตัด ไม้เนาะตัดไม้ย้อนหยังย้อนว่าจะขยายพื้นที่ทำมาหากินพี่น้องเนาะเพราะว่าให้มันกุ้มปีเท่านั้นเนาะเขาขอแต่ว่ามันกุ้มปี ทางนี้นี่ ถ้าว่าบ่กุ้มปีเขาก็บ่พอกินพี่น้องเอ้ย ต้องได้ไปขายแห้ง แลกเอาเงิน มาซื้อของอยู่ของกินให้ลูกให้หลานบางคนก็ไปโรงหามโรงเรียนเงินบ่ทวงบ่ทันก็ได้ไปหายืมเอา ตามเงินซานผู้ที่ว่ามีเนาะ นี่แหละก็คือ ความเป็นจริงนะความเป็นจริงของ ในความเป็นจริงของคนในชนบทเฮา บ้านชวนบ้านชวน เอาอาบัง โอ้จะอาบังบ่
เออ
เออล่างอาบังพี่น้องก็คือหน่อไม้นี่ เป็นหน่อไม้ที่ว่าชาวบ้านก็เจ้าไปหามาแต่ไฮ มาล่างอยู่นี่เนาะ
เออ
น้ำใส่ใส่อยู่นี่บ่ อาบอยู่นี่เปยเดอะอยู่นี่บ่
เออ
เอองวยเดอะเด้ งวยเดอะอยู่ไส อยู่อยู่บ้านพุ่น
เออ
บ้านพร้องพุ่นเนาะ เออเออ เออเพิ่นมาเอาหน่อไม้ เอานะเอาหน่อไม้มากินเอาไปขายนั่นบ่
บอ
บ่ได้ขายแล้วหมดแล้วเนาะมีแต่ไปกินบัดนี้ เออเออเอออันนี้ก็ไปเอาบังน้ำแม่เนาะ
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้เนาะนางเนาะ
เออ
เก่งเนาะอายุจักปีแล้ว
โอ้ได้หน่อไม้ได้หน่อไม้
โอ้ย
บู๊
ได้
บ่ได้จดเลยลืม
ได้หน่อไม้ได้
ลืม
ไม้ได้มาแก้
ประมาณ
เออหมอน้อยจะป้าเปื่อย
อายุนี่ประมาณ
เมื่อใด
ประมาณ ประมาณเกือบสิบปีพี่น้องเลยเนาะทางเขตชนบทนี่ไม่ยิ่งไม่ยิ่งเด็กน้อยนี่เขาจะเฮียนหู้เกี่ยวกับการเอาน้องการเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกชานต่างๆ
จะหาแก้บ่ เลือกไปขาย
เนาะ
โอ้หา
กินกันไหมนี่แหละมันมีอาหารกินกินไหม
ใช่บ่หา เอ อ เอา เอาหน่อไม้หาแถวนี้บ่
เออ
อ๋อ
แต่แก้วเหรอ แต่แก้วขอบใจไว้ขอบใจ
ใจแบบ ขอบใจขอบใจ
ขอบใจเด้อไปสิ
ใจเด้อว่าไอ้ขอบใจเด้อเดี๋ยว
ขอบใจไปสิ
ใจไปขอบใจไป
โดย
เลยไป
<laughs> เอาพี่น้องก่อนที่ว่าจะเดินทางต่อเนาะตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมงเกือบบ่ายโมงแล้วแหละสิบสามนาฬิกาเกือบเกือบพี่น้องเลย ก็เลยว่าพากันพักก่อนกินข้าวพี่น้องพักกินข้าวพักจะโดยซะก่อนเนาะโอ้ฝนกระตกแล้วบัดนี้
จานเขา
ข้าวก็ซื้อมาแต่เช้าแหละเนาะกินตอนเช้าเหลือแล้วเอาไว้เอาไว้กินตอนเที่ยง เพื่อจะลุยงานต่อเพื่อจะเข้าไปในชนบทต่อพี่น้องถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เอา
กินข้าวตะ ท่ามกลางสายฝน
สบายดีเอฟซีบานอดกินเก่ามะ
เป็นได้เถื่อทำอิฐมานี่
คักอยู่ไหน
คักมันบ่
<laughs> บรรยากาศมันได้อยู่ดิ
บรรยากาศดีเนาะ
แมนแมน
หูสึกว่าเมื่อยอยู่บ่มานี่
เมื่อยครับ บ่ปานใด
มันม่วน
ม่วนหลายกว่า
ม่วนหลายกว่าเนาะ
แมนแมนเฮาได้เห็นแบบ วัฒนธรรมสิ่งแปลกๆนะ
อยู่แต่เฮือนหลายก็เมื่อยเนาะ
การดำรงชีวิต แมน เบื่อหลายก็เบื่อ
มานี่ได้เห็นหลายอย่างอืม
อันนี้เราใช้ชีวิตแบบตามชนบทนำเขาก็โอเคอยู่ได้
น่ะเห็นบ่ติดใจเลยไปมา
<laughs> มา
ตั้งใจเนาะ
ก่อนแรกกินข้าวก่อนทุกคน
อืมอ่ะ
<laughs>
ปิ้งไก่มื้อเช้านี่แหละ
ปิ้งไก่เช้าเนี่ยยังเหลืออยู่ <laughs> เออถือว่ากินง่ายอยู่ง่ายนะ
ยังเหลืออยู่เนาะ ฝนกระตกอีกบัดนี้เอ้า
อืม
ยัง อัดไว้ มันก็เศร้าดอกฝน
อืม
กินข้าว
แห้งเนาะ
กินข้าวแล้วก็อย่าลืมกินน้ำ
อืม <laughs> แนว
สบายดี โอ้อันนี้มันเนาะ
เออ
ปลาตัวเออเอามาป้าไว้นี่บ่
เลย
ป้าไว้นี่แหละก็รถเข้ามาเอา
เออจังนั้นรถมา
โอ้เดี๋ยวนี้เขาหับซื้อโลเท่าไรแล้ว
เก้าร้อย
เก้าร้อยกีบ
เด้อ
โอ้เก้าร้อยกีบพี่น้องเลยเอา นี่แหละคือวิถีชีวิตไทยบ้านเฮาเนาะเวลาคนส่งต่างๆเขาจะเอารถเวฟนี้เห็ดเป็นรถขนส่งแก่มันแก่กล้วยแก่สัตว์เลี้ยงต่างๆไปขายเนาะก็รถอันนี้พี่น้องเลย จอดโครงเหล็กใส่ทั้งหน้าเลยเนาะ แล้วก็มันวางใส่เอากล้วยวางใส่อันนี้คือกัน จอดเหล็กใส่เลย อืม พูด มาแล้วคันนี้ก็ <laughs> แบกเป็นกระสอบกระสอบกระสอบมา แล้วก็มาป้าไว้นี่ อ๋อตัว บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเนาะ
อย่าอย่าดังช่วยอย่าดังอย่าแก
แล้ว แล้วก็บ่ง่ายอีก เนาะ ก่อนจะได้เงินพี่น้องเอ้ย พูนอันนี้ก็มาแล้วเอาเข้ามาเข้ามา <laughs> อืม อ้าวพี่น้องข้างหน้านี่คือสวนมันสำปะหลัง หรือว่าสวนมันต้นเนาะที่ว่าชาวบ้านก็เจ้าคนไปไปถ่าพ่อค้า อ่า คนกลางมาหับซื้อเอาอยู่ในหนทางผม ตอนนี้ก็เจ้าขุดแล้วขุดแล้วก็ใส่กระสอบไว้เต็มอยู่นี่เนาะ มีทั้งแผนกขุดมีทั้งแผนกแพ็คพี่น้องอยู่นี่เนาะ แล้วก็มีทั้งแผนกค้น <laughs> เขาจะปั้นสันส่วนกันไปเพื่อว่าเห็ดให้เวียกมันแล้วไวเนาะ นี่ สบายดี อืมตัว กว่าจะได้เงินสบายดีสบายดี <laughs> ป้าดู เมื่อยเนาะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เออ
บ่ได้เมื่อยบ่ได้เมื่อย
<laughs> ก่อนจะได้เงินพี่น้องเอ้ย พากันซอยกัน อันนี้สวนมันเจ้าเองบ่ เออแห้งซอยแห้งบ่นี่
เอาแห้งกัน
เอาแห้งกันโอ้เอาแห้งกัน เอาแห้งกันเนาะ มีแผนก แผนกขุดแผนกแพ็ค แล้วก็แผนกขนส่งพูดทางพูด เนาะจะเป็นแผนกขนส่ง เอารถจักรเนี่ยวาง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 ใส่ละคนไปเลยเนาะบ่มีบ่มีคำว่าม่วนเฮ็ดเวียกเมื่อย
มีแต่ผู้บ่าวผู้ชาวบ่มีเลย
ผู้สาวปุ๊บ ผู้
มันญาติไม่แต่ผู้ชาย ผู้ชาย
ไปสิเด้อ ไป ปุ๊บเลยพูด อ๋ออันนี้คือแผนกแผนกอีกแผนกหนึ่งก็คือ แผนกเขาเจ้าขุดมันพี่น้องเลยเนาะ อ่ะ มืดแล้วบ่นี่อยู่นี่ <laughs> เจ้าเปยเด้อบ่ <laughs> เจ้ากำลังเปยเด้อ <laughs> ปุ่นน้องสาวเพิ่นอยู่ลุ่มผมเป็นอายพี่น้องเขาเจ้าอายแล้วเขาจะรี่อยู่ลุ่มนะ เนาะ เออ บ่ง่ายบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เปยเด้อไปพร้อมเฮ็ดเวียกไปพร้อม <laughs> ป้าวางนี่คือวางแต่งอยู่ครัวกินเพิ่นได้ กินข้าวอยู่พี่เลยบ่จะโดยอยู่นี่เลย อืม เฮ็ดหยังกิน
บ่มีอาหาร
บ่มีอาหาร
โดย
อาบัง
โดย
อาบังผัก
เออผัก
อืม
ผักกูด
ผักกูด ต้มจำแจ่วโอ้
แจ่วไหลแจ่ว
โน่นๆกินบ่มีแห้งแล้ว <laughs> กินแบบสิเมื่อยแล้ว
กินบ่มี
โอ้บ่มีอาหารเนาะ หายาก คนอยู่หลาย น้ำปูปลาหน้าน้ำกับเมดไปพี่น้อง เนาะ สิไปกดมันบ่นี่บัดนี้
หมดแล้ว
หมดแล้ว เมื่อแล้วเนาะบัดนี้
ยัง
อืม
สบายดีทางนี้สบายดีอยู่บ่
สบายดี
สบายดีอยู่เนาะ
ดีลูกหลานเด้อ
<laughs> ง่ายเนาะ อันนี้แห้งซอยแห้ง
คุณอะไร <laughs>
โดย
เออไผเจ้าของสวน
อันนี้แหละ
ผู้นี้บ่เจ้
โดย
เจ้เจ้าของสวนผู้นี้
เจ
เจ้เจ้าของสวนเพิ่นนี่ แม่นหมดเลยบ่สวนเจ้านี่นะ
แม่เจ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 
แม่
เออปีหนึ่งได้ประมาณจัก จักต้นมันปลูกนี่
บ่ฮู้จักแต่ก็แย่อันเชาะ
แต่ก่อนเด้
มันเน่า
มันเน่านำ
เน่า
อ่า
แต่ก่อนขายได้ประมาณจักต้นซะปีกายนี่
โอ้โหแต่น่าดังมาแล้ว <laughs>
บ่ฮู้เลย <laughs> บ่ฮู้แนวเว้าแล้วว่า
เรา เออ
บ่ฮู้แนวบอกว่าแต่ว่าเราฮู้แนวเว้าภาษาเราอยู่พี่น้องเป็นภาษาบรูเราฮู้อยู่แต่เป็นภาษาลาวเราบ่ฮู้แนวสิเว้าเรา
อืม
เนาะแม่นบ่
โดย
<laughs> อ้าว
บ่ฮู้ความลาว
บ่ฮู้ความลาวหลาย
เด็กน้อยนี่ก็ไปเฮ็ดในผักนี่ก็ไปเออ
นี่บ่
ไปขุดมันต้น
ไปขุดมันต้น
ผักขุดมันต้นเสาร์อาทิตย์ละขุดมันต้น
เออ
โดย
จันทร์หาศุกร์ละไปเฮียน
เออ
เออถือว่าได้ภาษาลาวพอสมควรเนาะไปเฮียนคู่มือนี่
อืม
จื้ออ้ายอยู่บ่ จื้ออยู่บ่ อ้ายกับบ่จื้อกันหากก็เห็นกันเทื่อทำอิฐ <laughs> โอ้อันนี้ น้องๆนี่เพิ่นยังเฮียนหนังสืออยู่นี่ยังเฮียนหนังสืออยู่บ่ เอออันนี้คือกันบ่ เฮียนอยู่ป.ได้แล้วเจ้านะ
มสอง
มสองแล้วโอ้ถือว่าภาษาลาวนี่จวดๆเลยบัดนี้สบายเลยเฮียนอยู่ไส
มตเมืองจันทน์
มาพี่มาพี่มาใกล้ๆพี่เออ เจ้าดิ
มสองคือกัน
มสองคือกัน เจ้าดิ
มสอง
มสอง อายุจักปีแล้วเจ้า
สิบสอง
สิบสองชื่อหยัง
ซื้อทิพย์
ชื่อนางทิพย์เจ้าดิ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดชื่อ
นางโยน
นางโยน เจ้าดิ
สิบสามปี
สิบสามปี ชื่อ
นางบิน
นางบินเออแต่ภาษาลาวหมดได้พี่น้องเฮียน ถือว่าปีปีนี้ยังเฮียนอยู่ติยังพากันเฮียนอยู่
โดย
เฮียนให้จบเลยเนาะจนฮอดมเจ็ดพุ่นเนาะ
โดย
เออจบแล้วแล้ว อยากไปต่อวิชาชีพก็ไปฝันนี่บ่ไปก็บ่เป็นหยัง เนาะเฮียนจนจบพุ่นติ <laughs> ยังบ่ฮู้ในอนาคตพี่น้องเอ้ยว่าเขตชนบทเฮานี่ส่วนหลายก็เข้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแต่เฮียนได้ก็เฮียนซ้ำปสี่ ปห้า มหนึ่ง มสอง มสี่ ถ้าจบมสี่ก็ไปเฮียนวิชาชีพต่อได้ได้สำหรับอยู่ฝั่งลาวเฮา เป็นวิชาชีพแบบไปเฮียนประมาณสามเดือนหรือว่าหกเดือนเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เนาะที่เพิ่นไปเฮียน จ่าแก้วบ่ ไอ้มีขนมนะ <laughs> มากินขนมมา ขนมอมได้แหละ <laughs> บ่บ่มีขนมอันอื่น <laughs> เอาขนมมันยายน้องๆมันก่อนสิหมดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยขนมกันเนาะจักสิไปฮอดบ้านได้แน่ก็ยังบ่ฮู้คือกัน คนละน้อย
ขอบใจ
โดย อืม
เนาะเพลงพรางก็ตั้งหน้า
อืม
อ่านตาย
ใจ
โอ้ย ใช้ผู้หนึ่งลี่อยู่น้ำขึ้นมาแล้วบ่
ยัง
<laughs> บ่ได้กิน <laughs> เอาอันนี้ให้จุ่มบัดเดียวปันกันเลย <laughs> หนึ่งเบิ่งเบิ่ง อะไร จับก่อน
ใจแล้ว
โดย ยังอีกยังอีก ปั่นกันเลย ปั่นกันเลย เครื่องหลายพดนะอยู่ในกระเป๋า อันนี้โมเมนสาย ปั่นกันเด้อ
เดี๋ยว
มันมีบ่หลายโดยโดย พอที่ว่าได้ย้าย กายคนกายไปกันมากับเด็กน้อยในบ้าน <laughs> ไปก่อน
ใจ
ไปก่อนเด้อ โดยโดย ไปก่อนเด้อ <laughs> ยังบ่ทันแล้วเนาะ <laughs> อยู่ทางบ้านใด
บ้านแกงไทย
โอ้อยู่ลุมๆนี้ เออวังวัง วังน้ำกายฮะบ่ โอ้ มันอะไร อันเดียวกัน โอ้ชมพ่อจึงบูฮู <laughs> อาแท้ๆทางในห้องแกงไข่ เออ อะไรน้อยเออเออเออเอาไปก่อนบ๊ายบาย <laughs> พี่ เออพี่นาว่าพี่อาจีถามนี่อันนี้เพิ่นยังเรียนหนังสืออยู่บ่
อืม
ยังเรียนอยู่บ่เจ้า
เย็นน่ะนะ
อายุจักปีละ สิบสี่ปีเรียนอยู่มได้แหละ
มสาม
มสามแล้วโอ้อีก อีกปีหนึ่งก็จบ จบอันมัธอ่าอุดมพี่น้องจบมสี่แล้วก็ไปเรียนต่อมัธยมต่อแม่นบ่วะบ่หนดเว้าถูกบ่วะ <laughs> บ่ได้เรียนเด้ออยากลืมเอ้าขนม อย่าพี่อย่ามาพี่ <laughs> เพิ่นอายกันโดยโดยเอาเอาเอา เอาโอ้ยจับเอาจับเอา จับเอานี่ตัวนี้
อืม ใจเด้อ
โดย ผู้ละสามผู้ละสองก็หมดไปได้เลยพี่น้องขนม ยายหลายคนเอา
ใจเด้อลูกเอ้ย
โดย ไปก่อนเด้อเฮาเมื่อก่อน
เด้อ
โดยโดยโดย ข้างหน้านี่เขาเจ้ามาแต่เลี้ยงงัวเนี่ยมาแต่สวนแน่พี่น้องเลยเนาะ บ่ได้ธรรมดาได้ก่อนจะได้เงินได้คำ อันนี้ผู้ชายนี่เพิ่นจะแบกฟืนเอามือเฮือน สบายดีไอ้ มือเฮือนแน่นอนนี่เนาะโอ้แบกฟืนมาพร้อม ไปให้มาแต่ให้แต่สวนพี่น้องเลยดูอลีเพิ่นผู้นี้ หายากได้ที่ว่าจะเห็นผู้ชายแบกไม้เมื่อนี่ทางเขตนี่นี่สุดท้ายไม่แต่ผู้หญิง <laughs> หาเกณฑ์อ้ายผู้นี้แหละแบกเมื่อซอยเมียเนาะ เออเออ ทางนี้ก็เลี้ยงงัวไปพร้อม <laughs> คือสิเมื่อยเราลงลิดน้ำเลยพี่น้อง อันนี้แม่นงัวเพิ่นเลยนี่